ครับคลิปนี้เรามาดูการเปลี่ยนจอของแท็บเล็ต Samsung กัน ตัวนี้เป็นแท็บเล็ต Samsung A6 นะครับ ขนาด 7 นิ้วนะครับ ตัวนี้ ก็รหัสซีรีส์จะเป็น T280 นะ ตัวนี้ก็ราคาจอก็1,000 กว่าบาทนะครับ สั่งมา เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนกัน ตัวนี้จะมีฝาหลัง 2 ชั้นนะครับ บางท่านไปแกะขอบด้านนอกเลย ที่จริงตัวนี้มันแกะขอบด้านในนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการแกะนะครับ ขั้นแรกก็เอาพวก ตัว memory ออกก่อนนะครับ หรือตัวซิมเนาะนะครับ ตัวนี้น่าจะใส่ซิมไม่ได้นะ มีเฉพาะ ช่องใส่ memory นะครับ เนี่ยจากนั้นก็ใช้อุปกรณ์นะครับในการช่วยแงะบริเวณขอบด้านในนะครับ นี่แบบนี้เลยก็ค่อยๆงัดนะครับ ฝาหลังรุ่นนี้แน่นมากนะครับ ดังนั้นเวลาใส่จอใหม่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เวลาประกอบฝาหลังนี้ต้องระวังจอแตกนะครับ ตอนที่เรากดเข้า นะครับ ไม่เหมือนพวก แท็บ3นะครับ แท็บ3แท็บ 3V เนี่ยพวกนั้นจะเปลี่ยนง่าย นะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนง่ายครับ แต่ว่าฝาหลังจะแน่นมากเลย นะครับ โอเค หลังจากเรางัดขึ้นเรียบร้อยนะครับ ก็ค่อยๆแงะแบบเนี้ยนะครับ ก็ดูล็อกครับ ล็อกแน่นมากนะรุ่นนี้นะครับ อันตรายก็คือตอนที่เราจะประกอบคืนนั่นแหละฝาหลังนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูครับ หลังจากเราเอาฝาครอบหลังออกเราเจออะไรบ้างนะครับ สิ่งที่เจอนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายแพรจอกับสายแพรทัชสกรีนนะครับ นี่สองตัวนี้ นะครับ ก็คืออันนึงอันใหญ่เนี่ยจะเป็นทัชสกรีนนะครับ ส่วนอันเล็กจะเป็น แพรจอนะครับ จอคือจอแสดงผลนะครับ โอเค หลังจากเราแกะฝาหลังเสร็จเรียบร้อยเราจะทำการงัดจอตัวเก่าเลยนะครับ วิธีงัดก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็ใช้คัตเตอร์จิกเข้าไปบริเวณขอบของจอนะครับ เพราะว่าจอมันแตกอยู่แล้วมันจะออกง่ายนะ แต่ท่านไหนที่แกะแล้วมันยากนะครับ ก็เอาไดร์เป่าผมมาเป่าให้มันจอมันอุ่นก่อนก็ได้นะครับ มุมกล้องตรงไหนที่มันไม่ชัดต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าตอนทำเนี่ยไม่ได้ดูไปด้วยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามัวแต่ดูที่จอ แต่ก็ตั้งกล้องให้มันโอเคอยู่ นะครับ บางทีเนี่ยก็อาจจะมุมอาจจะตกหล่นไป โอเค เครื่องมือที่ผมใช้นะครับ ที่ผมกำลังใช้งัดอยู่ตัวนี้เป็นใบเลื่อยนะ ท่านไหนอยากใช้ก็ลองไปหามาดูนะครับ ใช้ใบเลื่อยนะครับ จากนั้นหักเรียบร้อยก็ไปเจียด้านข้างมันนะครับ ให้มันคมๆนิดนึงนะครับ ก็ทำเป็นปลายแหลมๆนะครับ เพราะว่าใบเลื่อยเนี่ยมันเป็นเหล็กที่มีคาร์บอนสูง นะครับ ก็คือไอ้พวกคาร์บอนสูงเนี่ยมันจะแข็งนะครับ แต่มันเปราะหมายความว่าถ้ามัน นั่นนะมันหักเลยนะครับ มันจะไม่งอนะครับใบเลื่อยเราจะเห็นว่าใบเลื่อยมันหักง่าย เพราะว่าคาร์บอนมันสูง นะครับ แต่ใบเลื่อยเนี่ยมันสามารถตัดเหล็กได้เห็นไหมนะครับ คือคุณสมบัติของใบเลื่อยก็คือมันแข็ง นะครับ ดังนั้นเราเอามาช่วยตรงเนี้ยนะครับ ถ้ามันไม่ยาวเกินไปมันก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับ มันจะไม่หักเนี่ยเหมือนกับที่ผมใช้งัดจอยตอนเนี้ย นะครับ แล้วก็เจียแล้วก็หาอะไรมาพันทำด้ามมัน นะครับ ก็เป็นเครื่องมือพิเศษที่เราดัดแปลงขึ้นมานะครับ หรือท่านไปซื้อเครื่องมือพิเศษ เครื่องมือที่ใช้อยู่ตามเน็ตก็ได้แล้วแต่นะครับ ถ้าเราซื้อเครื่องมือพวกพลาสติกพวกอะไรที่มาช่วยแกะเนี่ยมันก็ ต้องใช้ต้นทุนนะครับ แต่อันนี้ใบเลื่อยนะครับ เราอาจจะเอาใบเลื่อยหักมาทำเป็นเครื่องมือแบบเนี้ยนะครับ โอเคก็ ถือว่างัดทิ้งเลยนะจอเก่าตัวเนี้ยนะครับ เพราะว่ายังไงมันก็แตกอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะใช้ไม่ได้อีก ในการแกะนะครับ พยายามหาแว่นตาที่เป็นแว่นตาใสมาใส่ด้วยนะครับ แว่นตาครอบเหมือนแว่นตาดำน้ำนะครับ อาจจะเป็นแว่นตาครอบใสนะครับ ที่อันละประมาณ20 บาทนะที่ผมใช้ก็มาครอบไว้ บางทีเวลาเรางัดจอเนี่ย ถ้ามันมีเศษกระเด็นมาเนี่ยแว่นตาจะช่วยได้นะครับ บางท่านไม่ระวังตัวเองอาจจะทำให้มันไปโดนลูกตา อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ เนี่ยหลังจากเราเอาตัวจอออกเรียบร้อยนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีกาวเก่าเห็นไหมเขาติดไว้นะครับ แล้วก็ลอกออกได้เลยนะครับ ลอกแผ่นกาวตัวนี้ออกให้หมด ต้องเอาออกให้หมดนะครับ ถ้าออกไม่หมดนี่จะทำให้จอใหม่ลงไม่สนิทนะครับ เราจะเห็นว่า กาวตัวเก่าเนี่ยเป็นลักษณะแบบกาวสองหน้านะครับ แต่กาวใหม่ที่เราจะติดลงไปเนี่ยเราจะเป็นกาวน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่น้ำเนี่ยจะเป็นลักษณะกาวดำนะครับ กาว T7000 ซึ่งเป็นกาวสำหรับในการติดจอโดยเฉพาะนะครับ บางท่านถามว่าแล้วซื้อที่ไหน ไปดูใน Shopee หรือ Lazada มีนะครับ พวกนี้นะ พวกกาวเนี่ยนะครับ พิมพ์คำว่ากาว T7000 ลงไปเลย T7000 เนี่ยจะเป็นกาวดำนะครับ ส่วน T8000 จะเป็นกาวใส แต่ว่ากาวที่ทาลงไปแล้วอยู่แน่นดีที่สุดคือกาวดำนะครับ ที่ผมลองมา กาวใสบางทีเราใช้ไปนานๆเนี่ยจอเนี่ยจะเริ่ม หลุดเองอะนะครับ ที่เคยเห็นเนาะนะครับ มีบางท่านเอาไปเปลี่ยนแล้วเอามาให้ติดกาวให้ก็มี นะครับ แต่ส่วนใหญ่นี่กาวใสเขาจะติดพวกจอสีขาวนะครับ แต่ตอนนี้ในปัจจุบันส่วนใหญ่จอจะเป็นสีดำเยอะนะครับ น่าจะประมาณ80%อะที่เป็นจอสีดำนะครับ ตอนนี้ โอเค หลังจากเราทำความสะอาดเสร็จก็ใช้พวก แปรงสีฟันแบบนี้ครับ มาช่วยปัดนะครับ พวกคราบออกให้หมดเลย นะครับ พวกฝุ่นพวกอะไรปัดออกนะ โอเค ทีนี้ก่อนที่จะ ติดกาวนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ test จอก่อนนะครับ ท่านจะ test ก่อนแกะก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมจะ test ตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับ แต่จอตัวนี้มัน test มาแล้วล่ะนะครับ test มาจากโรงงานแล้วเพราะว่า test จอมันเป็นลักษณะจอที่มี QC นะครับ ก็คือจะผ่านการทดสอบมาแล้ว นะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งลอกฟอยล์ลอกอะไรนะ เพราะว่าการขนส่งเนี่ยในปัจจุบันเนี่ย พนักงานขนส่งเขาไม่ระวังให้เราเลยนะครับ ดังนั้นในการประกอบจอเนี่ยเราต้องทำการ test ก่อน ถ้าจอมีปัญหาเราจะได้ทำการส่งเปลี่ยนนะครับ โอเค สายแพรก็มี2เส้นนะครับ ตัวที่ผมกำลังติดตัวนี้เป็นสายแพร touch screen นะครับ ตัวนี้ touch screen กับจอติดกันนะครับ ไม่เหมือนกับSamsung Tab V หรือ Tab V3 นะ พวกนั้นจะเป็นจอแยกนะครับ touch กับจอจะแยกกัน แต่ตัวนี้ติดกันเลยนะครับ เป็นตัวเดียวกันมา ก็คือเขาลงกาว UV มาเรียบร้อยแล้ว นะครับ ลงกาวมาเรียบร้อยก็คือมันติดกันมาเลย โอเค รอสักครู่ครับ ถ้ามุมกล้องไม่ได้ต้องขออภัยนะ โอเค หลังจากที่เราทำการใส่เรียบร้อยนะครับ อันนี้แบตหมดนะ ผมก็เลยเสียบสายชาร์จเมื่อสักครู่นี้ นะครับ ตอนนี้ได้ 1% เดี๋ยวลองเปิด test ครับ เวลา test จอนี่ก็ดูที่สีของจอนะครับ ว่าคุณภาพโอเคไหม นะครับ เพราะว่าตอนที่เขาส่งมาเนี่ย ถ้าพนักงานเขาโยนเนี่ยอาจจะทำให้ตัวจอมีปัญหานะครับ ก็ดูสีว่ามันเป็นเส้นเป็น เหมือนกับที่เราได้ยินคำว่าจอ burn อะนะครับ จอ burn ก็คือมันด่างๆนะครับ ตอนนี้ที่ดูก็โอเคนะครับ ตอนนี้ที่ดูจากสภาพทั่วไปก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในครับ ตอนที่มันบูตขึ้นมา พอมันบูตขึ้นมาเลยต้องทำการทดสอบ touch screen นะครับ ว่า touch screen ก็คือการสัมผัสเนี่ยมันดีไหม โอเค ตอนนี้ก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบดูครับว่า touch screen โอเคไหม นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ติดกาวนะครับ ดังนั้นในการทำต้องระวังนะครับ ระวังจอมันหลุดออกแล้วไปดึงสายแพรขาด โอเค เดี๋ยวลองทดสอบทัชดูครับ ลองกดดูนี่ การสัมผัสของแท็บเล็ตนี่มันจะไม่เร็วเหมือนกับไอ้มือถือนะครับ มันจะไม่เร็วเหมือนมือถือ เพราะว่าแท็บเล็ตส่วนใหญ่นี่แรมจะน้อยนะ ส่วนใหญ่แรมไม่เกิน1ไม่เกิน2ครับ อาจจะ1หรือ2ประมาณนี้ ดังนั้นเราจะเห็นว่าทำไมมันรู้สึกว่ามันหน่วงจัง เพราะว่ามือถือเราเคยใช้มือถือแรม3แรม4ใช่ไหม บางท่านนี่แรม4ขึ้น เนี่ยตอนนี้เป็นรุ่นของแท็บเล็ตนะครับ SM-T280 โอเค หลังจากเราทำการทดสอบว่าโอเคแล้ว ต่อไปเราจะทำการลงกาวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการลงกาวกัน ท่านไหนมาเจอคลิปนี้นะครับ ที่กำลังเยี่ยมชมอยู่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ตอนนี้ในช่องความรู้เยอะนะครับ ประมาณสัก 2,000 กว่าคลิปแล้วนะครับ ที่ทำลง นะครับ ความรู้มาเรื่อยๆนะครับ ท่านอยากรู้เรื่องอะไรก็ลองเลื่อนดูนะครับ หรือพิมพ์ค้นหาดูนะครับ ช่องนี้มีชื่อช่องว่าสอนonlineนะครับ เป็นช่องที่ให้ความรู้เรื่องการซ่อมมือถือ ซ่อมโน้ตบุ๊ก ซ่อมโทรศัพท์นะครับ แล้วก็มีบางคลิปที่เกี่ยวกับรถยนต์ด้วยนะครับ ถ้าทำเกี่ยวกับรถยนต์ก็ถ่ายคลิปมาให้ดูด้วยแหละนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการลงกาวครับ นี่ตัวนี้กาวที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตัวนี้เป็นกาว T7000 นะครับ เป็นกาวดำ เวลาลงก็บีบไล่ตามขอบเลยนะครับ ตัวนี้ต้องวางให้เต็มหน้านะครับ ตรงไหนที่มัน กว้างๆหน่อยก็วางกาว นะครับ กว้างๆเยอะๆหน่อยนะครับ ส่วนขอบเนี่ยก็วิ่งยาวเลย นะครับ ขอบวิ่งยาวเลย เนี่ย ถ้ามันเป็นขอบใหญ่ๆแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็อาจจะวิ่งสัก2เส้น นะครับ หรือทำเป็นหยักๆเพื่อให้มันติดได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ระวังกาวไปโดนกล้องนะครับ โอเค เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่จอครับทีนี้ ตอนนี้จอเราเทสเรียบร้อยนะครับ ติดกาวเรียบร้อยลอกฟอยล์แล้วนะครับ ถ้าลอกฟอยล์แล้วแบบนี้นะครับ ประกันหายทันทีนะครับ บางท่านบอกว่าพี่ใช้ไปเดือนเดียวจอพังแล้วทำไมมันพังก็คือท่านทำตกอะครับ แต่ลูกค้าก็ไม่บอกว่าทำตกนะครับ มันเป็นเรื่องของ คนอะนะครับ ก็อย่าบอกว่ามันเป็นเอง <laughs> ที่จริงมันเป็นเองไม่ได้หรอกครับ โดยเฉพาะโทรศัพท์นะบางท่านใส่กระเป๋ากางเกงนะครับ แล้วขี่รถไปนะครับ ทีนี้มันก็ไปกดอีกทีนี้ พอกดปุ๊บนะครับ จอมันก็เกิดการเบิร์นครับ เป็นเส้นอะไรประมาณนี้ก็มีนะครับ ก็มาบอกช่างว่า อยู่ดีๆมันก็เป็น อันนี้มันเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าจอที่ผ่านการที่จะประกอบเนี่ยเขาจะทำการ test ก่อน แล้วจอเนี่ยมันจะ test มาจากโรงงานแล้วด้วยนะครับ ดังนั้นในการใช้เนี่ยผู้ใช้ต้องระวังนะครับ แต่ก็มีบางร้านนะครับที่มีประกันนะ แต่ร้านที่มีประกันเขาจะไม่ลอกฟอยล์ออกนะครับ เขาจะติดทับลงไปเลย นะครับ แล้วบริเวณที่ประกันติดเนี่ยเขาจะไม่ติดกาวเลยนะครับ แต่แบบนั้นล่ะ เราใช้ได้ไหมล่ะ มันก็ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องมาทำการลอกออกอยู่ดี พอลอกออกปุ๊บประกันก็จะหายทันทีเหมือนกันนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ ลงจอเรียบร้อยนะครับ เราก็ค่อยบีบไล่นะ บีบไล่ให้กาวมัน ติดระหว่าง body กับจอนะครับ ให้สนิท ตัวนี้จอมันหนักนะครับ ทำให้มันติดได้ง่ายนะครับ มันแน่น โอเค ตอนนี้ก็ติดทัดสายแพรลงไปครับ ใส่สายแพรกับตัว บอร์ด ตัวนี้แพรจอครับ ส่วนตัวแรกตัวยาวๆน่ะตัวนั้นเป็นของทัชสกรีนนะครับ โอเค หลังจากที่เราติดกาวเรียบร้อยนะครับเราก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณสัก10นาทีนะครับหรือมีเวลาเยอะก็ทิ้งไว้สัก20นาทีก็ได้เพื่อให้กาวมันแห้งนะครับ ตอนนี้กาวแห้งเรียบร้อยนะครับผมตัดคลิปมานะครับทีนี้เราจะมาดูการใส่ฝาหลังครับ ตัวนี้แหละสำคัญที่สุดตอนใส่ฝาหลังนี่แหละเพราะว่ามันกดเข้ายากนะครับ ท่านต้องระวังตัวนี้ ก็ดูความสะอาดของขอบจอขอบฝาหลังด้วยนะครับมีพวกเศษพวกอะไรติดไหมเพราะว่าตอนที่เราเอาประกอบเข้าไปเนี่ยถ้ามันมีอะไรไปติดอยู่เวลาเรากดมันจะกดไม่เข้านะครับ บางทีกดไปกดมาจอแตกนะครับโดยเฉพาะขอบจอ โอเคเวลาวางก็วางบริเวณฝั่งที่เป็นฝั่ง ด้านที่มีบอร์ดก่อนนะครับจากนั้นก็วางลงแบบนี้ นะครับจากนั้นค่อยๆกดไล่นะครับ โอเคใช้เวลาพอสมควรนะครับในการประกอบตรงนั้นนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ เนี่ยครับสนิทแน่นแบบนี้นะครับ ท่านไหนที่ทำเองก็ต้องระวังตอนประกอบแหละนะครับสำคัญที่สุดเลยนะครับ เพราะว่ากว่าจะเอาฝาหลังเข้าก็ใช้เวลาประมาณสัก10นาทีนะคลิปนี้นะครับ พอดีผมตัดคลิปมาโอเคครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับจอ เทสแล้ว 100% นะครับสามารถใช้งานได้โอเค ครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามใต้คลิปนะครับพอมีคลิปดีๆมาท่านก็จะได้รู้แล้วก็จะได้เยี่ยมชมกันโอเคครับขอบคุณครับ